ไม่แม่งบ่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียง รากหญ้าทุกคนทุกท่าน ท่านทุกคนนี้ อยู่กับพวกเราทีมงานวัยรุ่นสายบันเทิง
เราไปเข้าใจบ่ บ่เราตัวน้อย
วันนี้ทีมงาน รื้อตู้อีกแล้ว
ตู้ใบมือ
หลังจากออกงาน
ตรวจเลย
กฐินมา
เอาเลย เอาหัวคือบ่
บ่มือตู้ใบมือครับ
วันนี้รื้ออีกแล้ว
เอาเขาบ่ได้ เอา เขาได้ออกบ่ได้บัดนี้เอา
นี่จะเป็นตู้เสียงกลางของเราเสียงกลางเราจะใช้เป็น ตู้ TD1 ของทีเด็ดเมืองอุบล
ไม่ใช่
ยังเตี่ย
โอ้โห ไอ้ข้อมันก็รู้เถอะวะ กู
ไก่ควงกูนี่นะ ปวดแขนไปละ
อย่าให้มันกลับเฟดเด้อ
โอ้ยเชื่อใจ
เชื่อใจ
<laughs> เสื้อใจมันถอดตู้บ่ต่อดอกให้เปิด <laughs>
สู้อันเลยเชื่อใจมัน ตื้อตื้อตื้อเสียงออกโอ้โห
เออคนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะ
เปิดแล้วเอาดอกเก่าตัวนี้ เก่าขึ้นไหม
ไม่
ฮะ
เบิก
ไม่
เงินเหลือเงินเหลือ
เงินเหลือเงินเหลือ
ดอกเก่า
เก่าจังได
อย่าลงกินอยู่บ่
เอาคือมีหก อือ
แม่นบ่
เงินเหลือเบิกไหม
เอากะดอกไม้หรือกะดอกเก่า ไม่นะ
ซื้อน้ำกันอยู่ในหันยังว่าดอกเก่า
เอ้านอดด้วยใช่
อันนี้คือ
เอา
ดอกลำโพงที่เราเลือกใช้ก็คือทำ 1,200 วัตต์
ว่ามันโบสถ์ใหม่
เออเจ็บเจ็บ
ดอกลำโพงที่เราเรียกใช้มา
ลำโพงที่เราเลือกใช้ตูมตามบอย5 นิ้ว การเล่นหรือพี่
เราคือเครื่องเสียงรากหญ้านะครับ เราก็จะ ใช้สินค้าแบบรากหญ้ารากหญ้านิดนึง ตามงบประมาณที่เรามีนะ
ใจแพงหลายก็รับงานคือละพันหาคือเก่า
โอ้ยขึ้นสามปัญหาได้แล้ว
อืม
เดี๋ยว
ว่าจังนายเขาก็ด่ามาที่ตู้กูเลย แต่เบิ่งโลด เออรับงานก็คิดฮอดค่าน้ำมันเด้อ
สร้างเทียนอยู่สร้างเทียนซ้อมอีกแล้ว สร้างเทียนก็ซ้อมอีกแล้วสร้างเทียนนี่
ความเบิดเป
ต่อผิดต่อถืกกับสร้างที่นี่แหละครับ
ครับผม
ต่อ
อะไรก็เทนนี่แหละ
ใส่ ใส่ตู้แล้วก็บ่ ยอมต่อสเปคคอนให้กระเทนที่เขา
อะไรก็เทนนี่แหละ
ขันตู้แล้วบ่
ขึ้นอยู่กับผมหมดทุกอย่าง
ขันตู้แล้วบ่ต่อดอกลำโพงก็แม่นเทียนอีกแล้วเอาไปตั้งเปิดเซย
โอ้ยไม่ก็ย้อนเท่นนี่ละ
ว่า
แป๊กเนาะฟิวขาดเนาะ
อะไรใหม่
มันกลมเนาะ
เออกูอนุกรมอ่ะ
บักแป๊ก
ไอ้แปลก
แป๊กขาดเลยครับบ่สนครับ
รถไม่ใส่นี่บ่หันเอาใส่นี่
เห็นบ่ซุมือนี่ซื้อฟิวกองกันไว้แล้วครับซุมือนี้ครับ
เสีย อันนี้เจสันได้แล้วเพจหนึ่ง
ค้นหา เบิ่งทาการขันดอกลำโพงนี่ครับมันเป็นจั่งใดบุนี่ โคตรเท่เลยทาเพิ่นนี่
จอมึงจอมึง
นี่ทาขันดอกลำโพง
แข็งสนั่งแห่หน้าหนาว
สุดจัดอีหลี
เกียร์ช้าๆที่ใส่
แล้วใส่
โอ้ ยำเถอะเอา น่าทำด้วยวะคือพี่มันก็บอกตัวนี้ มันหวานหรือเปล่าเนี่ย
มันเอา
น่ะว่าแล้ว
บัตรมันสิออก อันนี้ตัวเก่าตัวใหม่
ตัวใหม่
บ่
เฮ้ยแต่ก็
ผมรักน้อง
นี่ครับสเปคคอน เปลี่ยนสเปคคอนเป็นสีแดงแรงฤทธิ์ นี่ครับ ซื้อมาใหม่ๆครับ
เออปากกาเดี๋ยวกูบวม
ซื้อมาใหม่ๆเลย
เบอร์ขาดใจ
อันนี้เป็นตัวเก่า
ไปเปลี่ยนลงเสีย
นี่ครับ ซึ่งตัวเก่าค่อนข้างที่จะหลวม
ไอเด่นเสียไหม เสียไหม โอ้ฮะ
ก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ สีแดง
งานเชื่อมไว้ใจช่าง
อันนี้เป็นตัวเก่า
ไว้ใจบ่ได้
ตัวไต่ปะ นี่ตัวไต่ ติดติดติด เดี๋ยว
พี่สายหน่อยปะวะ
ระวังมันถึกดอกเด้อ
ฮะ ระวังอยู่จับอย่างดี
เรื่องว่าต้องไล่
ไปเบอร์2
ไล่ที่ละ
มันเบอร์2หามือเลยนี่ว่าลง
เบอร์3หรือเป็นหยัง
เบอร์สามหลุดเลย แรง
ลวงโหด
เอ้าโทรมาหยังนี่คนกำลังถ่ายคลิปอยู่นี่
ติดต่องานครับ คืนนี้ลงได้เปล่า
ทีมงานนี่เป็นทีมงานแบบเรียวๆฮะทุกอย่างบ่มีตัดต่อ
ขี้คร้านตัด
บ่แม่นหยังนะครับขี้คร้านตัด
ยังกันหลอกตัดหลอกครับ
ขี้คร้านตัดก็คือลงอย่างเดียวครับ
อยากรู้ยังกระถามนะครับใส่ให้สดๆเลย
อยากรู้แล้วก็คอมเมนต์ได้ครับเดี๋ยวตอบให้ อันไหนตอบได้ ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานวัยรุ่นสายบันเทิงเด้อ
ทีมงานหน่อยๆครับ
ทีมงานหน่อยๆแต่มักม่วนครับ
ยอมไปซื้อครับ
รับงานกระถือกระมูครับ
ทีมงานหน่อยๆแต่ว่าใจใหญ่เติบอยู่ <coughs> ขับเคลื่อนโดยพลังใบ
พลังใบ แต่หน่อยพลังยาสูบเดิมหน่อย
รับงานกระถือกระมูจังครับสิขาทีมแล้วครับ
เตียหน่อย
บักเตี้ย
เตียงเตี้ย ฮะ
กูหลอดตัวเหลือในตู้
เตี้ย
เตี้ย
ทีมงานเฮารับงาน
ก็มีตัว
ตามใจลูกค้าครับถึกใจให้ฟรี
ลมอย่าง
ถือใจลงซื่อๆล่ะ
แม่นแท้เฮือนใดมีลูกสาวงามๆก็ติดต่อมาได้เด้อ
โอ้ยจะตั้ง
สิได้นอนอยู่นั่นนะนอนเฝ้าตู้
เออน้องขอตู้ได้แล้วลูกสาวงามเนาะ
ทีมงานนี่มักจั่งซี้ครับ
ลูกสาวงามลงฟรี
ลูกสาวบ่มี
เดี๋ยวนี้มันก็มีแห้ง
เปลี่ยนสายบ่วะ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ใช่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่อนแอแหละ
เอาไข่พวงมาเนี่ย
เปลี่ยนสายใหม่โลด
ตัวแค่ก่อนไหน
เอาสายนั่นก็เอาสายแบนธรรมดาเฮานี่สายแบนนี่ เดี๋ยวเป็น 2.5 มา
โอ้
กลับไปไม่สั่นวะ
เบอร์หนึ่ง
ถ้า
ระวังถือผ่าดอกเด้อ
ได้ อืม
สายเมียนเก่าใส่วะ
ย่านเนี่ย
อยู่ในถังอันสายไฟในกองสายลำโพง
อืม
เมียนเก่า
กองสายลำโพงใน ล่างในกองขาวอ่ะ
น่ามีอย่างหน่อย ได้ฟ้องจกหนูฮะเอ้ย
โอ้ทำเอา
เอ้ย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 อุ้ยเกือบไหม้สาย
เอ้ยเอ้ย
อุ้ยว่างกูทีบเลยเท่น
เสกสรร
นี่แหม่
บอกข่อยก็ว่างไว้ของข่อยได้ล่ะ
เอาว่างไว้ทั้งดีดีกูนี่ดู
นั่นคอนเทนต์คอนเทนต์
เดี๋ยวจะว่างคำทายเดี๋ยว
บ่ได้ถ่ายดอกของหัน
คอนเทนต์
เอ้า
ดูไปว่างใส่ๆอยู่
อืม
ข้องกันอยู่เนี่ย
หากระป๋องกาแฟนะมาตาเทศของว่างเงี้ยเข้าไปไว้
สื่อเลยก็แล้ว
สิมา
เอาสเปคมาแน่ๆตัวนึงตัวเนี้ย
เป็นจังได
บ่ต้องได้แล้ว
น้องคนเลี้ยว
นี่ของแท้ครับ
เอ้ยต้องพี่แนมก่อน
ดอกไม้มือหนึ่งเบิกมาจากร้านสดๆร้อนๆเลยครับผม
สปอนเซอร์ปะ
ดอกไม้มือหนึ่งเบิกมาจากร้านสดๆร้อนๆเลยครับนี่
เขาได้เป็นสปอนเซอร์ปะ
แต่เราใส่บ่ได้ใส่ดอกราคาแพงครับแต่ครับใส่บ้านๆครับ
บ่โยกก็
โอ้ น็อตได้เว้ย
ใส่บ้านๆครับใส่บ้านๆ
บ่โยกบ่โยก
เขาไม่จ่าย เราสิกัน เขาไม่จ่าย
นี่ครับ
โอ้
ทำ1,200 บาท
ปิดได้แล้ว ไอเด่นปิดได้ปะ
หามือเดียวล่ะ นั่น ออกก็ออก เอาไปนี่ออกเอาไปนี่ออก
เอาไปนี่ออก
เพิ่ม
หืม
ยก
อยู่ไส
ไปคุณวางไว้ข้างนอก
โอ้ใส่เด็กหน่อยโยกอีก
เอามาตั้งเปิดเบื้องล่ะ
ใส่แรงงานเด็กมันเด็ก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
โอ้
เอามาตั้งเปิดเบื้อง
บอกอากาศยังเข้าเบอร์มา
อาการยังพอเบอร์ปะกะ ที่มึงช่วงทาจกหนูมึงกี่ กูเปล่ากี่ไปนั่งรถเกียวอ่ะให้มันจกหนู
ไอ้ยังสิเกิดมือเดียว
จกกระปูก็ได้กระปูหลาย
เฮ้ย กินนี่
ต้องหนีไปยังเทน นี่ นี่เรียกมันนี่หันหน้าให้พุ่น เรียกไปนี่
จะมา
เออ
เอาเด็กน้อยในเพิ่ม
เรียกใส่ผืนเลยไม่ใช่ขาต่างมาอยู่บ่
ไอ้ช่วง
ใช้ขามันบ่นี่เรียกนี่หันหน้าให้พุ่น
เดี๋ยวจะมา
มันจะสิเปิดได้เต็มที่
เริ่ม พลิกพลิกพลิก
นี่จะจำ
กินกับเพชรตีนอก
อันเบิ่ง
นี่ครับทีมงานครับวัยรุ่นสายบันเทิงซาวด์แอนด์ไลท์โทร 06336899
เอ้า
ทีมงานวัยรุ่นอีหลีครับวัยรุ่นนักเรียนพร้อมครับนี่ม.4 ม.5ครับ
รับงานจะเลือกคือกันนะครับ
เอ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานวัยรุ่นสายบันเทิงกันแน่เด้อครับผมทีมงานน้องใหม่
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีมงานเครื่องเสียงบ้านๆครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย
วัยรุ่นสายบันเทิงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เผื่อบัญชีเสีย
บ่แม่นข่อยทานเขา
กระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ